Yo what up สวัสดีครับทุกคนในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับทุกคนสำหรับ Team of the Year ทั้งตัวผู้เล่นปัจจุบัน ทั้งตัวไอคอนชุดใหญ่ตอนนี้กลับมา on แพ็คครบทุกตำแหน่งทุกตัวนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ยังคงเอ่ออาจจะรอคอย ซี อาร์ เซเว่น นะครับ ซี อาร์ เซเว่น จะเข้ามาในวันนี้หลังตีหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็รวมถึง Team of the Year Honorable Mention หรือว่า Team of the Year ชุดเล็กก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับทุกคนเห็นมีข่าวหลุดมาว่าจะมีพวกเมสซี่ มีพวกเนย์มาร์เอ้ยไม่ใช่สิ จะมีเมสซี่ มีฮาแลนด์ มีไมค์เมยองอะไรพวกนี้นะครับ ทุกคนรวมถึงวาเวเด้ด้วยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ซี อาร์ เซเว่น ในหลังตีหนึ่งวันนี้นะครับ ทุกคนก็สำหรับใครที่ดองแพ็คไว้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับคนที่รอเปิดตอนชุดเต็มๆนะครับ ทุกคนแต่ว่าผมไม่รอแล้วโบนะครับ ตอนนี้ชุดเต็มวันนี้ผมจะเข้ามากราย เอส บี ซี แล้วก็เปิดแพ็คในคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็ผมไม่อยากให้พลาดไปเลยสักวันหนึ่งนะครับ ทุกคนโอเคผมขอเริ่มจากการที่ผมทำ Daily Login ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนก็ผมเพิ่งกลับถึงบ้านแล้วก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็เตรียมตัวอัดคลิปที่จะมาเปิดลุ้น ที วาย ในวันนี้นะครับ ทุกคนก็ตลอดเวลา หก หรือ เจ็ด วันที่ผ่านมาที่ผมกลายมาในอีเวนท์ที่มันแยกตำแหน่งนะครับ ทุกคนก็ต้องบอกว่าผมได้เป็นศูนย์ ที วาย นะครับ ทุกคนยังคงไม่ได้เปิดประเดิมเปิดซิงสักทีนะครับ ทุกคนโอเคทีแรกเนี่ยผมได้ทำเอ่อ เอส บี ซี Daily Go เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาโฟกัสที่ แปดสิบห้า พี พี นะครับ โฟกัสที่ แปดสิบสี่คูณห้า ทำทุกวันแตกทุกวัน โฟกัสที่ whatever โบ เจ็ดสิบห้า พี พี น่าจะไม่ทำแบบเป็นเป็นเอ่อเอาเป็น แปดสิบสามคูณสิบ นะครับ รวมถึงเอ่อ พรีเมียมพรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียมพรีเมียร์ลีกแล้วก็เอาใครอีกดีเผื่อมีเวลา เอาเป็นพรีเมียมลาลิก้าไหมโอเค here we go ครับทุกคนก็เดี๋ยวออกไปดูแพ็คสิบ coin สามสิบ coin กันหน่อยไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็ ก็เออ happy เออมันตรงกับที่ไทยวันอะไรวะ Happy Friday นะครับทุกคนก็คลิปนี้น่าจะ on ก่อนที่แบบว่าประมาณสักช่วงหัวค่ำนะครับ ทุกคนก็ say hi ทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกคนโอเค ผมมีน่าจะมี login ครบหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมไปเคลมแพ็คมาให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับนะครับ ทุกคนก็อันนี้ก็เหมือนจะเป็น mini stream นะครับ ทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันว่าว่าคลิปนี้จะมีจะมีความยาวประมาณเท่าไหร่นะครับ ทุกคนในส่วนของ login วันนี้ผมได้เป็นแพ็คอะไรเอ่ย ผมได้เป็นแปดสี่คูณสอง alright alright ไม่มากไม่น้อยโบ ไม่มากไม่น้อยแปดสี่คูณสองเดี๋ยววันนี้มาเปิดกันนะครับโบ วันที่เจ็ดแล้วแชทมาดูว่าผมจะต้องคอตกกลับบ้านมือเปล่าอีกวันหรือเปล่านะสามสิบ coin นะครับวันนี้ Let's go แพ็คแรกทุกคน ยังไม่ blue โบโบ ยังไม่ blue และไม่ walk ด้วยนะฮะ Damn ผมไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่าความรู้สึกที่แบบ เอ บี ซี Storage ผมเต็มอะโอเคโบผมเก็บก่อนแล้วกัน ผมผมทิ้งไปแล้วนะทุกคน โอเค ผมกดทิ้งแล้วครับทุกคนก็ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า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 ความรู้สึกของการเปิดได้ ที วาย เป็นยังไงช่องแชทคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำในในปีเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าแบบว่าพวกคุณ พวกคุณเปิดได้ยังไงนะครับทุกคนพวกคุณเปิดได้ยังไงนะครับแชท ผม have have no idea เลยว่ะ โอเค อ่าเหมือนรูป storage ผมจะเต็มอ่ะ ผมคิดว่าผมไปค้าไปแบบสามคูณสิบมาไว้เลยดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดแพ็คอะไรไปเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเต็มอีกทีอยู่ดีนะครับทุกคนในส่วนของ fodder ผมก็ยังยังไม่ได้ลงเลยนะครับทุกคนผมกะว่าออก ที วาย แล้วเนี่ย ว่าเออจะเริ่มทำแกเรตเบลอะไรพวกนี้เลยไหมหรือว่าอะไรก็ตามแต่คือผมยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับทุกคนต้องบอกตามตรงว่าแบบ ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย โอ้โห แล้วผมเลือกมาผิดด้วยว่ะ โอเค ผมใส่แปดสองตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน น่าจะได้อยู่ เมื่อกี้ผมใส่พวกเอ่อแปดห้าแปดหกไปเยอะอยู่นะครับทุกคน โอเค เอ่อแม็กกิน ฟาบินโย can go แม็กกินไปแล้ว ฟาบินโย can go เฮ้ยทุกคน ยังไงพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับไมจีว่าแบบว่า เฮ้ย แพ็คไหนที่ว่าตอนนี้ที่แบบว่าคุณคิดว่ามัน โอ พี แล้วก็มีโอกาสออก ที วาย ที่สุดนะครับทุกคนยังไงพิมพ์บอกผมหน่อยนะเว้ย ผมแม่งอยากรู้มากเลยว่ะ เออ ผมได้ข่าวมาว่าแบบในอินเทอร์เน็ตเหมือนเขาจะฮิตไอ้นี่กันไว้ทุกคน เหมือนจะฮิตไอ้แพ็ค store pack ไอ้แสนสองเปิด แปดสิบแปด พี พี กัน เห็นเขาว่าขนาดขนาดนางก็ว่าแบบว่า เฮ้ยเชี่ยเป็นแบบว่า เป็นแพ็คที่แบบว่า เฮ้ยมีมีแบบมีมีมีติด bug มีติด โอ พี อะไรเงี้ยทุกคนยังไงก็ใครช่วย confirm ด้านนี้หน่อยนะครับทุกคนว่าแบบว่า เฮ้ย แปดแปด พี พี ของจริงพี่แสนสองนะครับ นะครับผมอารมณ์เหมือนว่าเหมือนตอนที่เราเปิดลุ้นไอ้ดินโยดินโย Ultimate Succession ใช่ไหมโอเค ผมทำเสร็จแล้วอันแรกนะครับ แล้วก็อันที่สองทำไปสามอันเลยทุกคน จะได้กลับเข้ามาจะได้เปิดแล้วได้กลับกลับเข้ามาทีเดียวนะครับ ทุกคน ผมว่าผมทำไปเลยดีกว่านะครับผมว่าผมทำไปเลยดีกว่า ผมมี fodder โอ้โหเรียกได้ว่า walk out โอ้โหผมมีกี่แถววะเนี่ยแดงนี่ผมมีเก็บไว้มากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผมไม่รู้ตัวเลยเนี่ย เพราะว่าแบบผมยังไม่ลง เอ บี ซี อะไรเลยเว้ยแชท ไม่ว่าจะเป็นคันเซโลเป็นอะไร ได้ข่าวว่าเราตาโล Honorable Mention ก็มาวันนี้ใช่ไหม หรือว่าจะเป็นเอ่อแกเรตเบลอะไรเงี้ย ผมยังไม่ลงเลยเว้ย ได้ข่าวว่าเอ็มบัปเป้ก็มีมีชื่อมีชื่อเข้ามาลุ้นใน of the Month La Liga ในปีนี้นะครับทุกคนนะต้องการ inform สักหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราใส่เลยดีกว่านะครับทุกคน เรียกได้ว่าผมมา craft สดๆเลยบอโอเค ผมว่าลูลูนี่ตูน can go อะลูนี่ตูนแทน แปดสิบห้า ยังไม่ได้ว่ะ แปดสิบห้า แทน แปดสิบสาม alright we good ที แอล วี Land ช่องแชท ที แอล วี Land แพ็คที่สองแปดสิบสามคูณสิบ another one ครับ another one เดี๋ยวเอา dupe ไปใส่เหมือนเดิมนะครับทุกคน โอ้โหว้าวผมมีกี่ตัวมะเนี่ย ก็สามสิบตัว ผมมีสามสิบ walk out อยู่ใน dupe storage ช่องแชท ว้าว เรียกได้ว่า ผมอาจจะทำแกเรตเบลเสร็จได้ประมาณสาม squad นะครับทุกคนอาจจะเพิ่มเงินนิดหน่อย ถือว่าเฮ้ย ไม่แย่ไมจี ถือว่าไม่แย่เพราะว่าผมกาย เจ็ดสิบห้า พี พี ไว้เยอะมากอะ่ะ แล้วก็รวมถึงแบบแปดสามคูณสิบ แปดสี่คูณห้าที่แบบว่า ผมทำมาทุกวันทุกวันอ่ะช่องแชท เอาง่ายๆคือ no ที วาย อ่ะ ก็คือน่าจะออกออกเยอะมากๆนะครับ ก็นั่นแหละ โอเค น่าเสร็จแล้วมั้ง เดี๋ยวผมไปเอา inform เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน inform ตัวปัจจุบันเป็นซูตาโร่แล้วกันนะฮะซูตาโร่แคนโก ก็ตอนนี้ขอเป็นหวังว่าแบบเออเปิด เปิดอันนี้แล้วแบบว่าขอให้ได้ได้ inform กลับมาก็ยังดีนะครับทุกคนแล้วก็นั่นแหละขอให้ทุกคนโชคดีไมจีวันนี้ผมเข้าไปใน Discord ส่วนตัวของผมนะครับ ใครอยากจอย Discord คอมมูผมก็สามารถที่จะไปจอยกันได้ในลิงก์คำบรรยายนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe for free นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็ตอนนี้ก็มุ่งหน้าสู่เข้าใกล้ สี่พัน sub มาก ๆ แล้วนะครับทุกคนก็คือช่วง ที วาย ทุกคนเหมือนว่าให้ความสนใจกันเยอะมาก ผมขอบคุณทุกคนมากสำหรับการ support ในทุก stream และข่าวว่า stream ล่าสุดผม break all time high ไมจีมีคนเข้ามาชมเยอะมาก ขอบคุณทุกคนจริงๆไมจีขอบคุณทุกคนจริงๆ มันไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมาขนาดนี้นะครับแปดสามคูณสิบผมเสร็จแล้วนะ ได้เวลายิงยาวนะครับช่องแชท ได้เวลายิงยาว whatever ผมเปิดวัฟเฟิลมา เจ็ด นาทียังไม่ได้เปิดแพ็คไหนเลยนะครับ ผม skip แพ็คเป็นเอ่อ eleven Go Pack ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค easports ขอร้องอย่าเพิ่งค้างนะครับผม ขอร้องอย่าเพิ่งค้างนะครับ อ่ะ อันที่สองโบ eleven Go Pack นี่ผมเก็บอันนี้มาเปิดในการอัดคลิปเพราะหวังว่าแบบเฮ้ยอย่าเปิดนอกรอบได้เว็บแอปเดี๋ยวเดี๋ยวมันออก ที วาย เดี๋ยวเสียดายไหมจีดูโบ ผมก็กล้าคิดนะเว้ยว่าแพ็ค eleven Go Pack มันจะเปลี่ยนเป็น ที วาย นะฮะ คนคนมันจะเพ้อฝันนะโบ จิตวิญญาณแห่งมดตัวนั้นนะคนมันจะเพ้อฝันนะไมจี มา What we got โอ้หนึ่ง inform thank you โบ thank you thank you เมื่อกี้วันนี้เราใช้ไปแล้วสามใช่ไหมได้คืนมาหนึ่งโอเค ขาดทุนอยู่สองนะครับทุกคน ขาดทุนอยู่สอง alright แปดสิบเอ็ด double anything nope ไอคอนทุกตัวอยู่ในนี้ ที วาย ชุดใหญ่ทุกตัวอยู่ในนี้ได้โปรดโบ ขอผมปลดล็อกหน่อยโบ ผมโดนช่องแชทบูลลี่เรื่องศูนย์ตัวศูนย์ตัวมานานมากแล้วครับไปสี่คูณสองยังไม่ blue ไหมจีอ่าเหมือนผมได้ไม่โมดิตก็กิสมันอ่ะ โอ้ ผมได้ double แปดสิบแปดว่ะ damn จากแปดสี่คูณสองอะเนี่ย by the way ก็อยากไม่แต่ไม่อยากดวงดีแบบนี้เลยอยากดวงดีแบบตึงๆอ่ะแบบสามคูณสิบแพ็คแรกครับ ยังไม่ blue my G โอ้แชทแชทผมเปิดทุกวันเลยนะเว้ย ผมได้ซอนเฮงมินทุกคน oh my god แต่ผมได้มาสาม walk out ทุกคนมี Team of the Week ไหมไม่มีน่าโบไปแล้วหนึ่ง ก็คือเราได้เปิดแบบสามคูณสิบสามแพ็คใช่ไหมแบบสี่คูณห้าสามแพ็คก็คือหกแพ็คเบ้งๆอ่ะ อันที่สองไปแล้ววะยังไม่ ที วาย โบ แต่ walk out อ่ะ อุ้ย เค ดี บี ว้าว แต่ตัวเป้งๆมันก็ไปอยู่ ที วาย หมดแล้วป่ะ มันคงไม่น่าเบิ้ลหรอกโอเค bro Another fodder for me my G กองกำลังสุดตีนหนึ่ง inform ไม่ใช่หนึ่ง inform หนึ่ง walk out นะครับผม zero inform โอเคได้ เก้าสิบ มาก็ถือว่ากำไร เพราะมันราคาแพงกว่า Team of the Week อันสุดท้ายแล้ว bro Can I see blue โอ้แชทผมได้โจโชคิมิดตัวที่ สามสิบห้า ล้านทุกคนในช่วง ที วาย ผมได้โจโชคิมิดตัวที่ สามสิบห้า ล้านแล้วทุกคน double ไหม double ไหม bro โอเดกาดมากับโอเดกาดนะ bro zero inform จากสาม สามแพ็คแบบสามคูณสิบ I take that chat I take that สงสัยต้องไปทำแกเรตเบลแล้วมั้ง my G นั่นคืออาจจะเป็น ที วาย ตัวแรกของผมนะ ไปแล้วทุกคน สาม ชุด เหลือแปดสี่คูณห้ากับ กับ แปดสิบห้า พี พี นะครับหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแล้วทุกคนหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแล้วที่ล่วงเลยผ่านทุกคนโพล่าก็ยังคงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ล่วงเลยผ่าน ผ่านไปแบบ <laughs> ผ่านไปแบบซึมซึมต้องแชทแชทมีใครต้องเอ่อรู้สึกว่าอยากเข้ารับการบำบัดเอ่ออาการที่แบบว่า <coughs> อาการที่แบบว่าเสพติดการเปิดการ์ดทองไหมโบ <laughs> มีใครต้องเข้ารับการบำบัดไหมครับเอาจริงส่งเบอร์เกอร์หรือมาร์ติเนสมาให้ผมก็ได้นะเว้ยคือผมแบบจิตใจผมตอนนี้คือผมแบบว่าแค่อยากแบบว่าปลดล็อกอะช่องแชทผมแค่อยากปลดล็อกจากแบบจาก loop นี้สักทีแล้วเกมมันค้างแล้วโบตอนผมอัดคลิปด้วยแชท Oh my god <laughs> เกมเกมมันค้างแม้กระทั่งตอนผมอัดคลิปหรือจะเป็นการรีดวงผมหรือเปล่าหรือจะเป็นการรีดวงผมหรือเปล่า W Server โบไม่แปลกใจทำไมหุ้นถึงตกแชทถ้าเกิดใครได้ดูข่าวหุ้นนะ Electronic Arts ตอนนี้หุ้นตกเยอะมากหายไปหลายหลายล้านดอลลาร์ my G เพราะว่าเขาได้รายงานผลกำไรประจำ quarter ไปล่าสุดใช่ไหมเผื่อใครไม่รู้นะตอนนี้หุ้น easports นี่คือตกมาหลายเปอร์เซ็นต์นะโบ จากประมาณแบบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะแบบตัวตัวหนึ่งประมาณแบบหุ้นละประมาณร้อยสี่สิบดอลหรือหุ้นละประมาณแบบร้อยยี่สิบดอลอะไรประมาณนี้นะทุกคนคือหุ้นตกเยอะมาก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแบบว่า อีต้องการบอกให้ผมเติม เอฟ ซี Point เพื่อเพื่อเปิดแพ็คไว้แชท <laughs> บริษัทบริษัทนี้ต้องการต้องการเงินทุนอัดฉีดนะครับ แบบสี่คูณห้าได้โปรดให้ฉันทำเถอะ ให้ฉันทำเถอะ เราทำไปเปิดไปไหมรอบนี้โอ้โหโบโอ้โหเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์โซดาไปอยู่ เฮ้ยแชท แล้ว dupe storage ผมหายจะไปจากเมนูเว้ยอ่ากลับมาแล้วเอ้ย บอ มีใครมองเห็นทันไหม คือเมื่อกี้ที่ผมเข้ามาครั้งแรก เอ บี ซี ครั้งแรกอ่ะ มันไม่โชว์ dupe storage ให้ผมเว้ย มันจะยักยอกแชท มันไม่โชว์ dupe storage ให้ผมไว้ในทีแรกอ่ะ Oh my god this company ใครจะไปเชื่อแชท นี่คือเกมที่เปิดมาแล้ว สี่ เดือนทุกคน นี่คือเกมที่เปิดมาแล้ว สี่ เดือน แล้วปรับ patch มาทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด ครั้งไหมจี ปรับ patch ให้ปรับตัวเนี่ย คือผู้เล่นแต่ละคนนี่คือแบบเดือนหนึ่งปรับตัวทีหนึ่งทุกคนกำลังกำลังจะเข้ามือกำลังจะโบยบินกำลังมีแผนที่ถูกใจกำลังมีจังหวะเกมที่แบบโอเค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  gameplay อาจจะ so bad แต่ว่าเออปรับตัวปรับตัวพอเริ่มได้ปุ๊บโอเค we ปล่อย patch ใหม่แล้วนะผู้เล่นทุกคนไปเล่นกันได้นะครับ โอเค ผมต้องการ fodder มาเติมว่ะ เดี๋ยวใส่ แปดสิบสี่ ไปเพิ่มผมคิดว่าเราน่าจะออกูแล้ววะผมมีกี่ walk วะเนี่ยสองยี่สิบสามสิบ walk อู้ประมาณ สามสิบ walk ทุกคน โอ้โห นี่เท่ากับว่าผมมีประมาณแบบ หกสิบ walk out นะเนี่ย ในทีมตอนเนี้ย แกเรตเบลประมาณได้ไหมแกเรตเบลเสร็จเลยไหมในภายในวันเดียว คือผมไม่ลงอะไรเลยทุกคนเหนียวมากๆ คือผมเหนียวมาก เสร็จแล้ววะไปทุกคนแปดสี่คูณห้ากว่าจะเสร็จนะครับ กว่าจะเสร็จอ่าถ้าเกิดผมใช้ฟิลเตอร์จะได้ไหม ถ้าเกิดผมใช้ Squad Selector ผมเลือกเป็น Gold Rare แล้วอันนี้ผมเลือกเป็นเอ่อโอโอผมกดผิด แล้วมันเลื่อนยังไงให้สุดๆ ยังไงวะเนี่ย โอเค ได้ละ กดสี่เหลี่ยมทุกคน แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ แล้วก็ แปดสิบสาม นะครับ Rating High to Low Ignore Position โอเค เรียนรู้การใช้เมนู นะตอนอัดคลิปไมจีมาแล้ววะใส่ แปดสิบสาม สองใบ ใช่ไหมแปดสิบสาม แล้วก็เอา Inform แปดสิบสาม มาใบหนึ่ง W W เมนู ลองเล่ here we go ลองเล่มาแทนนาธาน เอ่อ อาคันจี้ alright อันที่สองเสร็จทุกคน อันที่สองเสร็จ เอาวะ มันไม่มาวันนี้จะมาวันไหนทุกคน ผมอยากขึ้นหัวคลิปว่าแบบว่าในที่สุดผมก็เปิดได้ ที วาย แล้วอะไรเงี้ย ผมอยากขึ้นหัวคลิปอย่างนั้นวะ <laughs> ผมอยากขึ้นหัวคลิปอย่างนั้นสักทีไหมจี โอเค แปดสิบสาม ตอนนี้เดี๋ยวผมเอา inform สัก rate แปดสิบห้า มาผมว่าน่าจะได้ว่ะ อู้จะหมดแล้วว่ะ oh my god แชท inform untrade ผมใกล้หมดแล้ว โอ้โห นี่เท่ากับว่าสิ่งที่ผมเก็บไว้มันใกล้หมดแล้วสินะ oh my god โบ ผมไม่คิดเลยเนี่ย คือตอนก่อนก่อนที่เกมจะมานี่ก่อน ที วาย จะมานี่ผมกลับคิดว่าแบบว่า ผมน่าจะเป็นคนที่มี inform เยอะมากๆนะเว้ยแต่แบบผมไม่คิดแล้วว่าแบบเฮ้ย นี่ผม run run out of inform แล้วเหรอวะ คือเราใช้วันหนึ่งนี่หกใบอ่ะทุกคน วันหนึ่งนี่หกใบนะ โอเค ไปแล้วแชท ครบหรือยังสามอัน ครบแล้ว เอาว่ะแปดสี่คูณห้าสามอันทุกคน ได้โปรดได้โปรดได้โปรด please please give me ที วาย let's go ยังอีกโบ มันจะยากไปไหนทุกคน ผมได้เลวานโกสกี้แชทอ๋อแชทคือคือต่อให้ลุ้นเป้ทองมันก็ไม่มีอ่ะ เตโอทองมีไหมเตโอทองแต่ข่าวตอนนี้แพงมาก The best left back in the game ได้มาหนึ่งบล็อกทุกคน ดาวิดเดแฮ as well น่าแชทผมอยากได้ ที วาย ทุกคน ผมอยากได้ ที วาย Give me ที วาย ผมได้กุนโดกันแน่เลย น่าโบ นี่ผมอัดคลิปไปนี่ผมท้อเลยนะไหมเนี่ย เอาจริงๆผมได้มาสองสาม walk โอเค ผมอัดผมอัดคลิปไปนี่ผมก็ท้อไปเหมือนกันนะเว้ยไมจีแบบว่าไอ้เหี้ยมันไม่น่ามาแล้ววันเนี้ย อีกสักอันได้ไหมอ๋อมันยากจังวะโบ มันยากจังวะ ผมได้น่าจะเป็นไม่นอยเออร์ก็โกเบลวะ ผมได้นอยเออร์ว่ะอ๋อกับแยนฟอตเดอร์ได้โบแปดสิบสามคูณสิบสามแพ็คแปดสี่คูณห้าสามแพ็คประจำวัน ไปหมดแล้วทุกคน ผมเหลืออะไร ผมเหลือแปดสิบห้าเอ่อแปดสิบห้า พี พี ใช่ไหมช่องแชทผมบอกบ่อยมากว่า โอ พี โอ พี เอาจริงๆนะเว้ยแชท ผมไม่อยากจะเชื่อเลยไมจีช่องแชทผมพิมพ์บอกโอ้ยพี่ โอ พี พี่คาฟู พี่ไลเทนพี่ อันนี้แหละพี่ โอ พี พี่ พี่ครับผมได้ ผมได้ยูเซบิโอจาก แปดสิบห้า พี พี ครับพี่ พี่ครับ ผมได้ฟันได้จาก แปดสิบห้า พี พี ครับพี่ มาตลอดไหมจี บอกให้ ผมก็แบบเอาวะ ใจมันมาว่ะโบ เฮ้ย อย่างน้อยมันก็ต้องไอคอนแบบมิยาม่าหรือแบบอะไรก็ได้ที่มันแบบกีกี้กีกี้ผมก็เอาหมดนะ เอาจริงๆกีกี้อะไรผมก็เอาหมดนะ easports โอเค ผมส่งเชอร์มานี่แล้วกัน ผมไม่น่าจะ evo เชอร์มานี่อ่ะ โอเคแปดสิบห้า พี พี ดันทุกคน เดี๋ยวเราแถมไปด้วยการทำไอ้นี่ซะหน่อยไหมทำเอ่อพรีเมียมซะหน่อยไหมโบ Let's go แชทแบบว่องไวเลยโบ แสงขาวหรือเปล่า ยังไม่ใช่โบเปจอ แสงขาวหรือเปล่า ยังไม่ใช่แชทบูโน่แสงขาวหรือเปล่าโบ ใหญ่มาก แปดสิบแปดรูเบนดิอาร์แชทวันที่เจ็ดแล้วทุกคน วันที่เจ็ดแล้ว เอายังไงดีอะเราทำพรีเมียมสักหน่อยไหมทำพรีเมียมสักหน่อยไหมโบ Go rare low to high ignore position ผมมีมั่งไหมวะ แต่ว่าผมผมเปิดรางวัลไอ้นี่ไปแล้วไง เปิดรางวัลเอ่อไอ้ division level ไปเมื่อวานแล้วอะลองทำพรีเมียมลาลิก้าสักสามหรือว่าพรีเมียร์สักสามไหม ลองดูไหมจี ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่า คิดดูดิโบหกแพ็คแห่งความหวังประจำวันของเราอะแบบสี่คูณห้าแบบสามคูณสิบมันคือแพ็คที่แบบเราหวังได้มากที่สุดเลยเว้ยแล้วสุดท้ายแม่ง ผมก็แบบ รู้สึกเหมือนแบบกำลังจะมือเปล่าอีกครั้งหนึ่งแล้วอะมีใครได้อะไรจากอัปเกรดไหมอัปเกรดลีกอะมีใครได้อะไรจากสิ่งนี้บ้างไหมทุกคนพิมพ์บอกกันหน่อยนะเว้ยเดี๋ยวผมจะไปทำลาลิก้าต่อทุกคนลาลิก้าหญิงชายอะไรมาก็ได้โบเอ็มบัปเป้อยู่ในนี้นี่มาน่าจะเป็นน่าจะเป็นแพ็คยอดฮิตนะนะผมว่าลาลิก้าคือทั้งบาร์เซโลนาหญิงใช่ไหมทั้งเอเอ็มบัปเป้อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นพรีเมียมพรีเมียมหกแพ็คอะลาลิก้าสามแพ็คพรีเมียร์ลีกสามแพ็คแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา stream ตอนที่มันเข้ารวมทุกอย่างทั้ง Honorable Mention แล้วก็ ซี อาร์ เซเว่น ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมากายกันใหม่ทุกคน ก็ตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่แปดแสน coin แล้วแชทตอนแรกก่อนมา ที วาย มีประมาณล้านหนึ่งนะครับ ก็ใช้ไปฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยทุกคน provision provision นะครับฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยกันไปนะ โอเค another one ทุกคน We done ไม่จี we done ฟันเดอร์เฟน Evo Potential ไหมไม่น่ามีใครสนใจนะครับพรีเมียมลาลิก้าพรีเมียมพรีเมียร์ลีกสามอันทุกคน Bravo โบ Bravo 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 พรีเมียร์ลีก oh my god แชทไม่มีกระทั่งอุโมงค์ไปแล้วหนึ่ง เป็นเชลซี แต่ไม่ใช่เชลซีที่เราถามหาทุกคน oh my god สาม rare ผมจะลุ้นได้จริงเหรอวะซองหนึ่งมีสาม rare damn and then ยังไม่ใช่โบ ยังไม่ใช่แชทโอ้ยผมอยากจะกรี๊ดออกมา แต่ว่าตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่มันตีหนึ่งครึ่งแล้วโบผมอยากจะแบบแหกปากออกมาแบบ ว้า ยากอะไรขนาดนี้ ยัง ยังไม่บู ผมยังจะแหกปากออกมานะตอนนี้เลยโบ ผมรู้สึกผมคลั่งแล้วทุกคนแฮร์รี่แม็กไวร์บาเดชิล in the same pack โบ W เฮ้ย วันนี้ผมได้ดูเกมแมนยูด้วยแมนเจบูโน่โคตรโค ลาลิก้า Not not yet เมจี not yet โบโบ alright กายาบาเดอู้เต็มอีกแล้วอ่ะ โอเค ผม quick sell เลย my G ผม quick sell เลย เต็มอีกแล้วอ่ะ แป๊บเดียวเองไอ้ dupe โซเดตเราเต็มอีกแล้วอ่ะ my G แป๊บเดียวเต็มแล้ว ถ้ามัน blue ลาลิก้านี่คือแบบ โอ้โหนะโบ โอ้โหเลยนะ ถ้ามัน blue ลาลิก้ามาเนี่ย โอ้โหอ่ะอันนี้ no dupe โบ หรือยังไง เราไปทำเจ็ดสิบห้า พี พี ซะหน่อยไหม อีกสักสิบสิบอัน หรือยังไงดีทุกคน ผมเปิดหกแพ็คโบ ผม get nothing เราไปทำเจ็ดสิบห้า พี พี หน่อยนะ to be fair ไว้เพราะว่าอันนี้มันไม่ลุ้นไอคอนอะนะครับ มันไม่ลุ้นไอคอนอะเรา เราไปทำหน่อยไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเอากาย่าไปลงในนี่แล้วกัน พี พี แล้วกันโบ เจ็ดสิบห้า พี พี ออกวันไหนอะแชท เดี๋ยวดูหน่อยสิ เจ็ดสิบห้า พี พี ออก ออกวันไหนเอ่ย อูออกอีกเจ็ดวัน โอเค อยู่กับฉันก่อน อยู่กับฉันก่อน ทุกคน ผมเอากาย่าลงได้ใช่ไหมโฮเซกาย่าโอเค แล้วผมก็เอ่อเอาตัว Go Common Let's freaking go โบสิบอันทุกคนมา ช่วงโค้งสุดท้าย สุดท้ายคลิปนี้ครึ่งชั่วโมงอยู่ดีนะครับผม mini stream again โบก็ ไม่รู้จะ on กี่โมง ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะ on กี่โมง แต่ว่าไม่รู้ว่ากินข้าวก็ขอให้กินข้าวให้อร่อยนะครับทุกคนก็มารับใช้แล้วนะ my G ก็ to be fair นะ เมื่อกี้เราเราเปิดแบบแยกลีกไปแล้ว เราเปิดแบบแยกลีกไปแล้ว ก็คืออันนี้ถือว่าลุ้นไอคอนทุกคน ถือว่าลุ้นไอคอนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบ craft ให้โดยไวนะครับ my G ว้าวว้าวว้าวเอียได้โปรด give me โคพาเมอร์ give me ไลเทน please คือตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบ skill play ผม get cooked มากแล้วก็ผมรู้สึกว่าแบบทีมผมตอนนี้มันเริ่มแบบ underrate แล้วเว้ย เพราะว่าเพราะว่า base ดีดีเยดร็อกบาร์ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบมันเริ่มจะสู้ไม่ไหวแล้วอะ คือเอาจริงก็ใจหายเหมือนกันนะ คือตตอนที่แบบได้ด็อกมาด็อกบาร์มาตอนแรกไงตอนที่แบบว่า power shot มันยังไม่ nerf อะมันดีมากเลยเว้ยโบแล้วมันก็ nerf power shot ใช่ไหมสักพักมันก็แบบเหมือนแบบล่วงล่วงโรยไปตามกาลเวลาคือแบบ ตอนนี้แนวรุกผมค่อนข้างจะแอลเอาจริง กลายเป็นว่าตอนนี้แนวรุกที่แบกผมยังเป็นแบบแฮนเซนตัวทองอยู่เลยอะ my G ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ไง แต่ว่ามีข่าวดีเว้ยมีข่าวดีคือมันมีเอ่อ อีโวมาใหม่ชื่อว่า TOTY XI ใช่ไหมที่แบบว่าผมสามารถใส่ไกเซโดผม Evo เพิ่มความเร็วได้เลยเว้ยนั่นแหละคือสิ่งที่น่าให้ทำให้ผมแบบว่า ตอนที่ผมแบบว่าเปิดเห็น Evo นี้ใช่ไหมผมแทบจะแบบว่าเข่าลงไปแตะพื้นเลยแบบว่าดีใจจัด my G แบบว่าเข่าอ่อนอะแบบว่า oh my god ไกเซโด Evo ตั้งแต่สมัย Thunderstruck ที่มันแบบว่า ที่มันแบบว่าแบกแบกผมมาตั้งนานคือแบบมันได้ Evo แล้วเว้ยนะครับ แต่ก็มี Evo หนึ่งที่ผมน่าจะไม่ทันแล้วก็คือ Team of the Year Blueprint นะ ทีแรกวันนี้ผมเข้าไปดูเห็นคริสเตียนโพลิสิตตัวทองสามารถ Evo แล้วแบบว่าดูโหดดีแล้วก็แบบ Emotional Player สำหรับผมใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าเป็นอดีตนักเตะเชลซีใช่ไหมโบ ที่แรกเห็นว่าแบบอืมหรือว่าแบบเหลือเงินสามแสนไม่กลาย ที วาย ดีวะแต่แบบว่าคิดไปคิดมา ไม่เอาดีกว่าว่ะห้าแสนมันไม่ไหวว่ะอย่างที่คนรู้กันเพราะว่าแบบผมก็ไม่ได้ feed เอฟ ซี point ไปเพิ่มใช่ไหมเรียกได้ว่าแบบว่า มาทางสายลำบากอะทุกคนมาทางสายลำบากอะนะครับไม่ได้ feed ไปเพิ่มนะ alright เดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมว่านะ ผมว่าในช่องแชทน่าจะมายุผมแบบไอแพ็คแสนสองอะไรเงี้ยนี่อะไรงี้แน่เลยไอแพ็คแสนสองที่ว่าได้แปดสิบแปด พี พี อ่ะผมเห็นใน Discord ตอนนี้เหมือนก็แบบมันได้เยอะมากจากอันนั้นไว้เดี๋ยวว่าผมว่าพอพอผมอัดคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมว่าน่าจะกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งอะนะครับโบก็ถึงตรงนี้แล้วใครชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับทุกคนก็สิ่งที่ผมจะให้คือความสม่ำเสมอไม่จีนี่คือการตอบแทนโบช่องแชททุกคนต้องมีอะไรฟังต้องมีอะไรดูก่อนนอนก่อนทานข้าวนะครับกี่อันแล้วเนี่ยกี่อันแล้วโบสิบหรือยังเจ็ดนะครับเจ็ดแล้ว อีกสามอันทุกคนสามอัน ไม่แน่ทุกคน อันที่เราคาดหวังมากๆอ่ะอย่างแปดสามคูณสิบหรือแปดสิบสี่คูณห้าก็ดีอ่ะเราผิดหวังกับมันไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไร ไม่แน่เว้ยโบเจ็ดสิบห้า พี พี คนมันจะได้ใช่ไหมแชทแชทเคยบอกผมว่าคนมันจะได้อ่ะมันมันก็ไม่แน่หรอกใช่ไหมล่ะเราอาจจะไม่ถึงขั้นต้องพึ่งแปดสิบห้า พี พี ก็ได้เจ็ดสิบห้า พี พี อาจจะเป็นคำตอบที่ทำให้เราได้ได้มี moment ที่ที่จะเปลี่ยนทีมของเราไปตลอดกาลใช่ไหมตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะครับโบอยากจะกรี๊ดทุกคนอยากจะกรี๊ดแล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดแบบว่าผมเปิด stream มาก็จะมีแบบว่า พี่ครับได้ยังครับพี่พี่ครับได้ยังครับพี่ ผมอยากจะตอบว่าแบบผมได้แล้ว แต่ว่าผมตอบอย่างนั้นไม่ได้ไม่จีแต่จริงผมก็มองว่าการที่คนในใน commu เราได้ผมก็ร่วมดีใจกับเขาด้วยโบมันมันเป็นเหมือนกับว่าเหมือนงานกลุ่มอะโบเหมือน group group project project group อะแบบว่าเออเฮ้ยเฮ้ยคนใน commu เราได้ว่ะ ช่องแชทเราได้ว่ะ ผมก็แบบพลอยพลอยดีใจไปด้วยนะโบเอาจริงๆแล้วอะจากใจจริงเลยแบบ no fake shot เลยโบ no fake shot สิบแพ็ค we done โบโบเสร็จแล้วโบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงทุกคน ได้เห็นสักอย่างไหม เราเปิด แปดสิบห้า พี พี อ่ะ เรายังไม่ไหวเลยโบ นั่นแหละ แต่ว่า moment แห่งความซุปเปอร์เชื่อทุกคน ถ้าเห็นแสงสีขาวก็คือบอกเลยว่าลั่นๆนะ นะครับ โอเค เฮ้ย ก่อนจะเห็นแสงขาวเอาให้ได้ walk out ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ สองตัวเรตติ้งอยู่ที่ แปดสิบ นะครับทุกคน another one แค่ในซีแสงขาวทุกคน oh my god ผ่านไปแล้วสามว่ะเฮ้ยเอาเอามูสลาติ calm down โบโบไม่ต้องมาบ่อยขนาดนั้นเอลมูสลาติ calm down anything น้องไบรท์มาแล้วว่ะ ที วาย ปีที่แล้วว่ะแชท เฮ้ย ที วาย ชุดที่แล้วมาแล้วโบแล้วชุดปัจจุบันอยู่ไหนแม่จี ที วาย ชุดปัจชุดชุดปัจจุบันอยู่ไหนโบโบนาโบนาเดือดครึ่งทางแล้วปะตอนทำทำอย่างนานทุกคน ตอนเปิดนี่ผ่านไปไวยังกับโกหก เฮ้ย ผมจะดีใจกับแสงของ แปดสิบสี่ ปาลาซิออสทำไมวะ นี่คืออาการของคนที่หลอนทุกคน ผมบอกให้นะ นี่คืออาการของคนที่หลอน แสงขาว whatever ยัง ยัง ยังทุกคน เฮ้ย ช่วยทำให้แบบเป็น moment ประวัติศาสตร์ได้ไหม แบบสามอันสุดท้ายแล้วมาอะไรเงี้ย มีโอกาสไหมฮะ ยังครับกราทูด้าก็ยัง อีโตะก็ยังนะฮะ Oh my god bro it's over chat it's over ทุกคน it's all over my G เอาให้ได้ walk ยังยากเลย my G it's all over man พรุ่งนี้เจอกันใน stream บ่ายสองโมงครึ่งทุกคน พรุ่งนี้เจอกันโบโบ พักใจเหมือนเดิม my G คิมเพมโบร เฮ้ยโบเจ็ดวันผ่านไป Polathekids ศูนย์ ที วาย my G จบการรายงาน See you Peace out.
Polathekids, the game changer. In the digital world, he's the danger. Blue like Chelsea, fierce and true. Streaming the game, making